สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้ว กับ บ่าวข้าวช่องบ่าวข้าวจ้าวสาวข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่ามื้อนี้เจอแต่สาวข้าวเหนียว กินกาแฟพึ่งมาจากข้างนอกพี่น้อง ซื้อกาแฟ ไปข้างนอกมาจากมื้อนี้เป็นวันหยุดนะคะ แต่เป็นวันหยุดของสาวข้าวเหนียวนะคะ แต่ว่าก็เป็นมื้อเฮ็ดงานของทุกคนเนาะ สาวข้าวเหนียวก็เลย ถือโอกาสไปเฮ็ดธุระนะจ๊ะ ใส่หนี้ใส่สินพี่น้องหลังจากเงินเดือนออกแล้วก็ต้องไปจ่ายหนี้เขาเนาะ ก็เลยได้ซื้อบักฮุ่งมาแล้วก็มาตำเองนะจ๊ะ อันนี้คือตำเองนะคะ เดี๋ยวพี่น้องบ่เห็นไกลๆเห็นอีปูบ่พี่น้อง อีกระปู จ้า อีกระปูตัวบักใหญ่เลย เลยซื้อมาตำเอง ซื้อลูกชิ้นปลาพร้อมพี่น้อง สาวข้าวเหนียวมัก มื้อนี้บ่มีผักนะจ๊ะ โหลนโอ่งโจ้งเลย ก็มีขนมจีน ซื้อข้าวเหนียวมา10 บาทนะจ๊ะซ้ำนี่10 บาท เพราะว่าถ้าสาวข้าวเหนียว มาแล้วหนึ่งเองเนี่ย มันกินบ่เบิดจ้ะ เพราะว่าบ่าวข้าวจ้าวนางไม่กินด้วยนะจ๊ะ โอเค มีผักคือเก่า มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน ขออนุญาตใส่มือเนาะ วันนี้ไม่มีผักเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เมื่อยฝนกะลิ่น ตำเองมันก็แซ่บพี่น้อง เปรี้ยวนิดนึง คือบ่มีผักแบบนี้ ไปใช้หนี้กยศ. ธนาคารกรุงไทย เดี๋ยวนี้เขาก็หักผ่าน เงินเดือนเนาะพี่น้อง แต่ของสาวข้าวเหนียวมันตกสำรวจจั่งใดดอก ผมอาจจะเปลี่ยนกับเปลี่ยนเลขบัญชีมั้ง อ๋อบ่แม่นเปลี่ยนเลขบัตรประชาชน คิดละสิทำไมเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้พี่น้อง เพราะว่า ปี2527เนี่ยอยู่อำเภอของสาวข้าวเหนียวเนี่ยเขาเฮ็ดผิดพลาดจ้ะ เป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่มันก็เลยเปลี่ยนได้ เหมือนคนเกิดใหม่เลย เขาติดมือพี่น้อง อีกกับปูตัวนี้ใหญ่ ตำหลายโพด เบิดบ่บุ แซ่บ วันนี้โนผักนะจ๊ะ ไม่มีผักเลย ยำแห้งขออภัยด้วยพี่น้อง วันนี้ลองใหม่ใหม่ มันสิได้บ่บุ บริษัทยังบ่ทันเข้าสู่สภาวะปกติอยู่จ้ะ กาแฟ จะกินเห็นอย่างน้อยพี่น้องเนาะ เปลืองเงิน กินข้าวผู้เดียวก็เหงาอยู่เด้ ฝากก็คึมคึม บักฮุ่งนี่เขาซับมาแล้วเด้อพี่น้อง เขาเฮ็ดเป็นแบบว่า เซตซุปเซตตำสมเลย ห้ามว่าต่อมา ฝานเอง เขาก็ตำบักฮุง เป็นตะรวยบ่พี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดคลิปโดน บ่มีคลิปสิลงพี่น้อง อย่าเบื่อกันเด้อ อย่าเบื่อกันนะ มื้ออื่นเดี๋ยวชวนบ่าวข้าวจ้าวไปเที่ยวกันนะ เที่ยวทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบรรยากาศสิเป็นใจบ่ สาวข้าวเหนียวเป็นภูมิแพ้จ้ะ ก็เลยมีน้ำมูก บ่ว่าสิ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็น กะแพ้ อากาศร้อน อากาศหนาว ฝุ่นเฟิน เผ็ดกินเผ็ดกะน้ำมีน้ำมูก จักอีหยัง ไปจ่ายกยศ.แล้วก็ ไปตลาด ซื้อถุงเท้าให้ลูก คนละโหล ลูกชายลูกสาว ว่าสิส่งไป ว่าสิหากางเกงในให้เพิ่นนำ ก็บ่มี วันนี้ก็ ไปธนาคารธอส.ไปจ่ายค่าบ้านจ้ะ เป็นหนี้เขาก็ต้องจ่ายเนาะ บ้านที่ซื้ออยู่กบินทร์บุรีนี่แหละจ้ะ บ้านหลังนี้ หลังจากนั้นก็ไปตลาดซื้อของ นี่กระปู แซ่บมากเลยอ่ะ เข้ากันกับลูกชิ้นปลา ก็ไปจ่ายค่าน้ำ บรรยากาศก็อึมครึม แล้วสิเมียนเฮือน ที่เขาแล้วก็สิ เมียนเฮือนนี่แหละมั้ง เสื้อผ้าก็คือสิบ่ได้ซักเนาะ ข้าวเช้า <coughs> ข้าวเที่ยง จักโมงอะ เที่ยงละ หอมบักนาว ยำคางสายวัฒนัดเลย ใครอยู่ธุระมื้อนี้แล้วเร็ว คนบ่หลาย บ่เผ็ดปานใดแต่ก็เผ็ดอยู่ ขออภัยในการย่ำดัง หรือว่าเคี้ยวดังนะจ๊ะ มันบ่เจอปากมันบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยในการซีดและการสูด <laughs> โอ้ย อิ่มแล้ว ก็พอหน่อยเลยอิ่ม กระปูนี่ก็สิ ผึ่งดองมั้ง ลองดูดอีกกระปูเบิ่งพี่น้อง มันบ่แม่นปูนา มันเป็นคือปูหิน บ่คือปูนาบ้านเฮาดอก โอ้ คิดซะว่าเป็นปูม้า <laughs> เพิ่งดองพี่น้องบ่ทันเป็นอยู่ ปูสด มักตำส้มกับ ลูกชิ้นปลา ลองมึงเด้อพี่น้อง แซ่บ อิ่มแล้ว มันเป็นปูห้วย เบิ่งไอ้ชิงร้อยชิงล้าน ว้าย โอเคพี่น้อง ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ให้กับช่องบ่าวข้าวจ้าวสาวข้าวเหนียวด้วยนะจ๊ะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ๊ะเนาะ ก็ฝากช่องน้อยๆในอ้อมกอดของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะจ๊ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ